นี่ทำไมถึงเขาน้อยจัง
ไม่รู้สิครับ
ไม่รู้สิค่ะ
ไม่เป็นไรหาใหม่ก็ได้
นี่ทำไงดี บอสเริ่มสงสัยแล้วนี่ว่าเงินเดือนบอสหายไปไหน
บอสก็ไม่เห็นแปลกใจเลยนี่
ให้มันจริงเถอะนะพี่ ฉันกลัวโดนจับจริง
บอสบอกว่าหาใหม่ก็ได้อย่าไปใส่ใจเลย
กูยาวมากเลย ฉันเริ่มกุ้มแล้วนะ
ๆ เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องเงินบริษัทดิ
ว่าอยู่อะไรกันครับ
คุณอ๋อมคุณฉันรู้นะว่าคุณร่วมมือมือกับคุณเอ๋ย
ไม่จริง
นี่เธอเอาอะไรมาพูดน่ะ
ใช่ใช่
ยังไม่มีหลักฐานอย่าเพิ่งกล่าวหากันมั่วเลย
พอพอไม่ต้องเห็นกันแล้วแกทำงาน
ไปเถอะไปฉันจะมาหาหลักฐานมาบอกบอกให้ได้ว่าฉันคงเอ้ยอยู่ของ
สวัสดีเอ้ย เราจะเอาโปรเจกต์นี้เอาไป เอาไปเสนอออกดีไหม
เด็กอะไรเหรอ
โปรเจกต์ปืนไง
อ๋อ อ๋อ พี่แนะนำดีมาก คราวนี้แหละเรารวยเละแน่ปะไปกันพี่
ไป ไปบอกกรรมการว่าเรามีโปรเจกต์ใหม่แล้ว
พวกเธอมีโปรเจกต์อะไรมา มาให้ฉันเหรอ
ก็โปรเจกต์อาวุธไงท่าน
เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ
อืมก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ขอเออขอโทษที่มาช้านะคะ
อืม ดีเหมือนกันนะ อืม ดีดี
เขาขออนุญาตค่ะ ไม่ได้
ค่าสติกน้อยเกินไปนะอ๋อม
ครับ เอาทุนมาแบ่งกันหน่อยครับ
อีกเลยอ่ะ
ได้สิต้องการกี่ล้าน
เอาสี่ล้านดี
พวกเธอทำอะไรกันเหรอ
เบา
สรุปได้ยังว่าว่าต้องการกี่ล้าน
หก
หกล้านครับ
หกล้านค่ะ
อะไรนะหกล้านเลยเหรอ
ก็พอสีทุนเรายิ่งน้อยน้อยอยู่ด้วย
เธอก็รู้นี่ว่าบริษัทเราอ่ะ เงินเข้าแค่สี่ล้านเอง
ขอ ขอล้านเดียวก็ได้ครับ
ร้านเดียว
เออทำไม่ได้
ร้านเดียวก็ไม่ได้ ใจเย็นนะคะท่านบริการบริษัท นี่คือจะคิดโกงเงินบริษัทคือผู้มาเหอะ
คุณมินนี่ขี้ระแวงจังเลยนะครับ
เอาละเอาละ
อะไรนะคะ
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงเถียงกันนะคะ อ่ะฉันให้สองล้านก็ได้
ผมครับ
อะไรนะคะทำไงดีพี่ฉัน ฉันคิดว่ายายมินนี่ต้องต้องรู้แน่ๆว่าพวกเราโกงเงินบริษัท
เย็นๆน่ะ ค่อยเขียนมินนี่ออกจากบริษัทไม่ได้ใจเย็นๆน่ะเดี๋ยวค่อยเย็นๆฉันมีโปรเจกต์เสนอกำจัดมินนี่ออกจากโรงงานนี้ซะ
มินนี่เป็นคนไว้ใจของบอสจากการจับไม่ได้ไงพี่
ก็นี่ไง ปืนโปรเจกต์ที่เราเอาไปเสนอ
ไม่ก็ดีเหมือนกันนะ ให้คุยกับกรรมการให้รู้เรื่องก่อน
พี่โอเค
นี่เธอถ้าเธอเอาเงินเอาเรื่องเงินไปบอกบอสเธอตายแน่หาอะไรนะ
ใช่ อย่างที่น้องฉันบอกแหละ
นี่เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะ
แต่เธอโกงเงินบริษัทนี่ ไม่เห็นเป็นไรเลยก็แค่โกงเงินบริษัทฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะอืมพวก พี่ปัง ยังคือจะไม่
ฉันรู้หมดแล้วนะที่พวกเธอโกงเงินบริษัทอะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วเคยอยู่ในไม่นางละ
แกคอยดูนะ
แกคนดูนะฉันจะกลับมาล้างแค่
ฉันจะกลับมาล้างแค้น
ฉันไล่พวกเธอสองคนออก
ฉันขอโทษนะ
ฉันขอโทษขอโอกาสใหม่ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ บริษัทฉันไม่ต้องการพวกเธอ
ออกไปได้แล้ว ฉันไม่รับ ฉันไม่รับฝากนะจ๊ะ ไปได้แล้วจ้า